สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกันน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มิ้นมาพร้อมกับรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ เป็น Isuzu D-Max X Series นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เป็นสาวก Isuzu อยู่นะคะ ตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้มิ้นมาพร้อมกับโปรโมชั่นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันจ้า คันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Isuzu D-Max นะคะตัว สองจุดห้า เป็น X Series นะคะ X Series แท้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ ตัว Highlander นะคะ สีขาวมุกนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ไฟโปรเจคเตอร์หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ จะเป็นรุ่นของเขานะคะ มาพร้อมกับแม็กเดิมแม็กแท้ของ X Series เลยนะคะแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับบันไดเหยียบนะคะ บันไดข้างนะคะ บันไดเหยียบขึ้นเนาะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว Highlander ตัวสูงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น กุญแจเขาเนี่ยจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ลูกค้าจ๋าจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ สามารถถ้ากุญแจอยู่ระยะใกล้ๆเนี่ยลูกค้าสามารถกดกดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดได้เลยนะคะ Smart Cab เปิด cab ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะ ภายในสวยมากนะคะ แล้วก็หรูหราอลังการมากเหมือนรถ วี ไอ พี เลยนะคะ ตัวนี้จะหุ้มเบาะหนังสีดำด้ายแดงให้นะคะ เป็นของแท้ของเขาเลยเป็นรุ่นของเขาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า สีดำนะคะ เพดานจะสีดำแบบนี้ รถมือสองสภาพป้ายแดงแน่นอน ลูกค้าจ๋ารถมือสองสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ ที่อื่นดาวแสนสองแสน X Series แท้นะคะ แต่มาที่ปากน้ำเกรียงไกรตัวนี้ฟรีดาวจัดเต็มเลย เพราะว่าตัวนี้กู้ได้เต็มนะคะ ลูกค้าจ๋ากู้ได้เต็มนะคะ ฟรีดาวจัดเต็มเลยลูกค้าจ๋ามีจอมีกล้องหลังแบบนี้นะคะ เกียร์ manual เกียร์ธรรมดา เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้าจากน้องมิ้นนะคะ มิ้นมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ มิ้นมีส่วนลดให้ด้วย คันนี้ฟรีดาวจัดเต็มเลย คันนี้ฟรีดาวจัดเต็มเลยนะคะ ในในในส่วนของเรื่องระยะเวลาการผ่อนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าลูกค้าจะเอาห้าปี หก ปี เจ็ด ปีนะคะ เอกสารก็จะมีเป็นบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนนะคะ ท่านใดที่ไม่มีสลิปก็สามารถขอเป็นใบรับรองเงินเดือนได้เลยนะคะ statement ย้อนหลังหกเดือน ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เพียงแค่ลูกค้าโทรแล้วมานะคะ ติดปัญหาเรื่องอะไรนะคะ โทรมาติดต่อสอบถามได้เลยสำหรับเบอร์โทรในการติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า ตามด้วย สองพัน นะคะ ลูกค้าจ๋า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า ตามด้วย สองพัน นะคะ มิ้นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เพจปากน้ำเกรียงไกรสาขาบางพลีด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube เฮียโจขายรถมือสองสมุทรปราการด้วยนะคะ มิ้นฝากช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า